เราเสียหายชื่อเสียงนะแต่คนอื่นอ่ะเขาเสียงบางคนเขาแบบเหมือนเขียนว่าแบบเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่รักษาคุณพ่อที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแกแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อืม
ไม่ได้แล้วก็คงต้องตามล่าให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องฝากแบบว่า
เออ
คุณตำรวจ หลังจากจบงานนี้แหละจะต้องรับบทมิสสอนอ
<laughs>
ไปแจ้งความ
คือเขาใช้รูปหรือว่าใช้ทั้งชื่อเราทั้งสอง
สร้างเป็นเพจเลยเนาะ
ทั้งชื่อเราใช้รูปเราแล้วก็อ้างว่าทำธุรกิจกับเราเป็นธุรกิจเครือข่ายเหมือนขายสินค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลอกให้ตายใจในรู้สึกว่าเหมือนว่า
อืม ค่ะเออ
ลงทุนเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะคะใช่ค่ะเหมือนลงทุนซื้อขายของแล้วก็ได้เงินมาก้อนแรกจริงแล้วหลังจากนั้นเขาไม่สามารถถอนเงินได้ประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
ที่ทราบมาประมาณนี้เพิ่งทราบเลย
เท่าที่คุยกับพี่หมูกี่เคสครับพี่เกส
หลายเคสมากๆค่ะแม้กระทั่งเกสโพสต์ไปเมื่อกี้นี้ยัง
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ตอบก็ยังมีคอมเมนต์มาว่าเออหนูก็โดนเหมือนกันค่ะ60,000อะไรอย่างเงี้ยก็มีหลาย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 เคสมากๆเลยค่ะ
อืม อืม
ผู้เสีย
พอจะทราบมูลค่าของผู้เสียหายไหมครับว่า
มากสุดอะไรยังไง
ประมาณเท่าไหร่
ก็เป็นแสนนะคะ
ที่ทราบ ต่อคนหรือยังไงหรือ
ใช่ต่อคนค่ะ
อืม
ใช่ก็เลยแบบเออต้องโพสต์แล้วล่ะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเกสว่าเขาก็คงเหมือนกับแบบ
อืม
หลอกจนแบบจนตายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความตั้งใจที่จะเอาเรื่องถึงที่สุดคือแบบไหนยังไงบ้างคะ
คือก็ต้องตามล่าหาตัวให้ได้อะค่ะเพราะว่าเรา
อืม
มันไม่ใช่แค่เราที่เราเสียหายชื่อเสียงนะแต่คนอื่นอ่ะเขาเสียงบางคนเขาแบบเหมือนเขียนว่าแบบเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่รักษาคุณพ่อที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแกแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อืม
ไม่ได้แล้วก็คงต้องตามล่าให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องฝากแบบว่า
เออ
คุณตำรวจ
ค่ะจริงๆก่อนหน้านี้มันไม่มีระแคะระคายแฟนคลับมาฟ้องหรือว่า
นิดนึงตำรวจโซเชียล
DM มาฟ้องเนาะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยเพราะว่าเกสจะมีเพจของ Facebook ของเกรซอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ร่วมเป็นแอดมินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็จะมีเพจนั้นอยู่แล้วซึ่งก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนั้นคือเป็นเพจที่เขาแบบเหมือนสร้างขึ้นมาว่าโอเคมีธุรกรรมมีการทำธุรกิจเกี่ยวข้องกันกับเกรซอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ชื่อเราอ้างหลอกเงินคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม กลัวคน
ใช่
คือเจอแค่เพจเดียวใช่ไหมครับมีได้มี
จะไม่เข้า
ใช่ อันนี้เป็นแค่เพจเดียวค่ะ ฝากแบบพี่ๆประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกรซเลย
อืม
ก็ทุกอย่างเป็นไปตามที่เกรซโพสต์ใน
ค่ะ
Instagram ว่าเกรซไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจตรงนี้ แล้วก็หลังจากจบงานนี้ก็จะเดินทางไปสถานีตำรวจไปแจ้งความเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เสียหายกับเรามากๆเลย
ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่แค่แบบ เคสจำนวนน้อยค่ะจำนวนเยอะมากๆใช่
อืม